โยกูอีกเช่นเคย
จะมาเล่นฟีฟายนะครับ มา ชนะค่ะ
Easy easy แบบ
ครับเล่นไม่ได้ก็
อ้าว กดผิดหรือเปล่าโอเคถูกแล้ว
เราจะเล่นกันนะให้อยู่บ้านกัน
ยูฮู
พูดอะไรอ่ะ ไม่พูดอะไรอ่ะ ถือสิ่งธรรมดาก็แกล้งแรงตกกลัวแรงตก แรง silver เนี่ยก็แรงอะไร
แรง silver สาม แล้วก็ silver สอง
แรงเดียวกันเลย
เฮ้ยคุณจะมาจับมือผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว เอาเอง
ไม่อุ้ย
อุ้ย ไม่มีอะไรกันนะคะไม่มีไม่มีเลยค่ะ โอ๊ยเจ็บ
อัดแบบฮาฮา
ฮ่าฮ่าไม่เลือกใครว้ายแม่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 กู
อุ้ยเจอ
เออทำไมก็ทำทำไมก็ทำเขาเนี่ยก็ทำอ้าวกดกดกดผิด
เอ้ย โอ้เกือบกดผิดโอ้โหเกือบกดหยุดอัด เอาขึ้นไว้ข้างบนละกัน อุ้ยโอ้โห
ก็ ทำไมคลิปเกอร์สั้นสั้นอ่ะ
ก็ลองคลิปที่หกหนึ่งหกสิบนาที แต่ถ้าคลิปหน้าสุดก็สิบห้านาที
เพื่อนพี่มันแรงโกรธแล้วนะเก้ยลูก
ก็เคยขึ้นแรงโกน
มันอยู่ตรง
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยชักปืนไม่ทันอู้ชักไม่ทัน เอ้ยมันมีก้ามันมีก้าจริง โอ้โห เหล็กเกมเหล็ก มันมีคนมัน มันมีคนมาชุบ มันไม่มีคนมาชุบเลย
กางมุ้งกันทำไมเนี่ยฮะก็งง งงมากอะ
ไม่ใช่กลางมือ
กางมุ้งกันทำไม ตายโจ๊กเกอร์ตายคนแรกเลยอะ
โอ้ ก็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 ไม่ได้ใช้ จี สิบแปด ใช้ เอ็ม ห้าร้อย
เออนั่นก็ก็คลิปเก่าเกอร์ก็ใช้นี้ใช่หรอเกอร์ยังเก่งเลยก็ทำมงกับทุกคนเลย
ก็คนมันเก่งอะเนาะ
พี่ใช้ปืนไกลนะ
คนมันเก่งแค่
พี่ต้องใช้ปืนนี้เพราะว่าพี่ต้องไปทางนู้น ก็จะไปทางไหนก็ไปเถอะเพราะพี่ไม่อยากไปทาง
ก็ใช้ฟาร์มาเหมือนกัน
ไหนฟอร์มัส
เนี่ยฟาร์มาทอง
<laughs> พี่ไม่เติมไง
ไม่ได้ไม่ได้เติมเหมือนอันนี้เขาให้รับสำหรับโกสามแต่มันหมดไปแล้วมันหมดตั้งแต่บูย่า
มาลูกก็ มากับพี่นะพี่ก็กลัวเวลาชุบจะได้ชุบกันทัน อ้าวมันทำผิดขอโทษครับ
เฮ้ยเจอคนยังยัง
ใจเย็น
เล่นหมูครับท่านผู้ชมเล่นหมู โอ้ย
หวยแตกมา เอ้ยมาเลยครับสามสามสี่ ก็ตายอยู่ดีโคโน่แม่งโคตรเยอะเลยกาเพื่ออะไรเนี่ยครับ
ทำเพื่อใคร
ผี
จีจี เว้ยเออเออโอ้ย เพื่อนล้ม
เออเพื่อนล้ม
มันมันบุกกันไปทางนู้นมันบุกกันไปทางนู้น
เอาเหรอ โคตรเท
โอ้โห
โอ้
เพื่อนเอ้ย โอ้ ล้มล้มล้มอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ย ระวังมันเข้าหลังนะครับเมื่อกี้เห็นเหมือนหัวมันเข้าหลัง เฮ้ยผมว่าออกไปแล้วเดี๋ยวก็ยิง เฮ้ยเจอคนเฮ้ยช่วยด้ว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 ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ย ข้างบน <laughs> ขอโทษครับ ก็พี่ไม่ได้ดูว่ามันอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
กันใกล้เลยนะเจ๊
ใกล้เลยครับ
ใกล้ตาย
ใกล้ตายหรือใกล้จะศึก
เออก็เอาเออปืนมาคืนละกัน
ก็ ปืนนี้อีกแล้วโอ้โหเล่นโคตรกากเลย
กะ
แต่แม่งล้มตุ๊กตาเลย
มาดิคะ ก็มาดิ เหมือนล่ออะ
มาตบไว้นะคะ
เหมือนล่อ
เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันอ้าวพูดผิดแล้วนี่หว่า เออก็น่าจะสิ
เหมือน เหมือนล่ออะ
ไม่เล่นแล้วได้ไหม
โอ้โหปิน <laughs> เพื่อนลงไปนอน
โอ้มา
ก็
ก็มีคน
เอ้ยเจ้าคน โอ้ยมือขวาล้มเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ๊ย
เฮ้ยมันมีมันเปิดโคโน่แล้ว
ก็ก็หนีก็หนีก่อน
เอ้ยก็มีไอ้วออยู่
เออเอาก็มีไอวอลแต่ทำไมไม่ใช่ตั้งแต่แรกวะ
เออ
เออก็ได้ละสิ
เอา เออ เออลืมปิดเออ อุ้ย
สายลืมปิดแล้วก็
เกมช็อตเฉยเลย
ห้ามใช้ปืนเดิม
จะใช้ เอ ดับเบิลยู วาย เมื่อคืนสับไม่เป็นน่ะ เมื่อคืนมันไม่ได้ ใช้ปืน
ก็พี่ขอกระโปรงนั้นดิ
ไหน
กระโปรงที่ก็ได้
กระโปรงสีชมพูเหรอ
พี่ชอบใส่กระโปรง โดนแฟนห่วงทุกวันเลย พี่แอบ
แฟนห่วงหรือแฟนสมเพศ
ไอ้ก้ามึงโดนเหรอ ตกใจคิดว่า
ไปเลยจ้า
พี่ดูพี่กระโปรงที่สุดทางเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาวงบีบเอาวงบีบแล้วเอาวงบีบ เฮ้ยเขาเขาสู้แล้วเขาสู้ อืมตอนนี้ก็ชนะ ไม่โดนสักตัวนึงเลยอ่ะ
รับห้อง
ตอนนี้คงไม่ชนะแล้วแหละ
ขอโทษนะเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยซับเร็วเร็ว
เราแบบ
อุ้ย เออโห
อ้า
ไอ้ภูผาตื้อนั่นนะ มันไอตื้อแต่มันยังไม่ได้ลุกไม่ต้องวิ่งมันนั่งอยู่มันนั่งอยู่มันไอ ตื้อหาข้าวให้
ตกใจ
อ้าวทำไมข้าขึ้นล่ะทำไมอเจ้าไม่ขึ้นอเจ้าอยู่อันดับสุดท้าย
ไม่มีใครให้เอาเจ้าฆ่าสักคนหนึ่งดิเอาเจ้าเดินเข้า
พี่หมื่นไม่ได้ขึ้น
ที่มือสุนทรดี
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวขุนช้างนี่หว่าอ้วนด้วย
ที่มือสุนทรดี
แล้วเราก็จะมามาทำอะไรกันเอ้ยทำอะไรดีกว่า
ไปอัพคิงล่อม เฮ้ยรอบนี้ เออ แล้วบัตรแข่ง
ไว้ไม่หรอ ถูกด้วยว่ะ ใส่นี้ต้องสกิลใส่นี้ต้องสกิล
แป๊บนะขอไปรับของก่อนนะครับ ขอไปขอไปทำเจ็ดสี่สี่เจ็ด สี่เจ็ด โอเคก็รับไปแล้วเป็นรูปภาพสองทั้งสองอัน คอลเลกชัน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ได้เสือ
ไหนอะสวยเลย
ได้เสือดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ภาพเสือพี่ชอบเสือไง
ก็ได้ภาพอะไรเนี่ยเนี่ยก็ได้ภาพมังกรเนี่ยมังกรสองอัน
ไม่ใช่มังกร อันนี้มันอันนี้มันเป็นมังกรแต่ยังไม่ใช่มังกรมันเป็นเต่า
เต่าทอง
อยากให้เสือมาก
ข้างหลังมันเป็นยังไง
ใช้ที่สุดแล้ว เอ้ยใช้ที่สุดที่แล้วถึงที่จะได้เสือหน่อย
อุ้ยตกใจหมดเลยหมา
โอ้ย
เอาตะวัน
อ้าว
เอา มันจะใช้อันไหนดีที่มันเหมาะกับเออแรมเพจ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโกสี่วีสี่ซีซั่นสี่ได้ไหม ในซีซั่นสี่
เอา สีสีนั่นแหละ <laughs> ก็สี
สีเทาเหรอ
เฮ้ยก็รู้แล้ว
อ้าวเอาโทรศัพท์ผมมาเล่นเลย
ขอโทษ พี่ขอเลือกให้เลย เอาเจ้าใช้มังกรหรอกเหรอ ถ้าเจ้าใช้มังกรก็เจ้าก็ต้องใช้สีน้ำเงินสิ
ของโคโรโน่เหรอ
อันไหนดีอะ
โคโนคอมเลชั่น
ไม่ค่อยเข้าเลยไม่มีอันไหนเข้าเลย โอ้จบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอันนี้อ่ะ นี่คือ เราขอดูจะมีกี่ซีซั่น อันนี้ซีซั่นหนึ่ง จิมโบซีซั่นหก
เราก็ทำ
โกซีซั่นหก
ไม่รู้ทำไม
เอาเดี๋ยวสลับกันอุ้ยสลับกัน
มันแค่สองได้เองอะ ทำให้หน่อย
ฮะ เกมเอง
ก็มีตังค์กี่บาท
เออเหลืออยู่ห้าบาท
I'm the leader of the pack.
เนี่ยเราเป็น
ไอ้ ก็มีสองร้อย
ครับ
โอ้ยก็
ยายหาข้าวให้แล้วนะ ยายไปละ
ครับผม
ไปตะพูไอ้ตะวันไปลุกมา ปิดประตูด้วย